าจะความสัมพันธ์กันแล้วค่ะนานแค่ไหนแล้วตั้งแต่เอ่อสิบเก้ามีนาค่ะเข้ากันไม่ได้ค่ะคหมายถึงว่าเราพยายามปรับกันแล้วมาหลายรอบแล้วมันถึงจุดที่เรารู้สึกว่ามันมันไม่มีทางไปต่อแล้วอะค่ะรู้สึกเหมืนอ,อน,น่อนนี้เราต้องเข้าขากันอะไรได้ดีาาแล้วเข้าที่ส,สื่อโซเชียล ใช่ค่ะแต่ว่ามันก็จะมีคือทุกความสัมพันธ์หนูรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคนสองคนมันมันไม่สามารถที่จะแบบเข้าขากันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นถ้าเกิดยกเว้นเราแบบเราจะเป็นแบบเนื้อคู่แบบเกิดมาเพื่อกันและกันอะไรเงี้ยค่ะทุกความสัมพันธ์มันต้องมีการปรับกันอยู่แล้วแล้วก็เหมือนเราพยายามกันมาถึงสุดทางแล้วอย่างเช่นอะไรมันมันเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเหมือนตั้งไยต่างปรับให้กันลองปรับลองปรับแล้วมัน มันก็ยังไม่ได้เป็นเรื่องของเวลาใช่ไหมคบเพราะว่าช่วงนี้สัมภาษณ์ครั้ที่แล้วผมือนแบบเราทันทีเราไม่ได้เจอจนเลยอ๋อเรื่องเวลาไม่ใช่ค่ะเพราะว่าพอเราทํางานตรงนี้ด้วยกันมันเหมือนแบบเขาไปทํางานเราก็เข้าใจเราไปทำงานเขาก็เข้าใจค่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องของเวลาลแล้วคือรายสบายมากเ่ยใช่ค่ะมันทำใจยากมากเลในการที่แบบคุยมาแล้วคุยวเราตัดใจเราจบหนูรู้สึกว่ามันเป็นครั้งที่ยากที่สุดในตั้งแต่หนูมีความสัมพันธ์มา มันยากตรงที่ว่าหนูรู้สึกว่าการจะจบความสมคัญขใครสักคนโดยที่เรายังรู้สึกรักเขามากๆมันมันยากมากเหมือนกันมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทําไมหนูถึงแบบเพิ่งเพิ่งจะบอกให้ทุกคนทราบว่าหนูแบบจบความสมพัญของเขาแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูค่อนข้างอ่อนแอมากแต่ว่าเราไม่ได้อยากจะแบบโชว์ให้ทุกคนเห็นก็เลยเรอวันที่เรารู้สึกว่าเราแบบโอเคเราพร้อมที่จะพูดแล้วก็เลยมาเป็นช่ววเวลานี้ขอเดินออก ใช่ค่ะเราทวนทวนที่เราไปู้กับพี่หนองว่าเราอยากจะบอกว่าพี่หนองไคะคือมันเป็นคือก่อนก่อนหน้าที่เราก่อนหน้าที่เราจะเขาเรียกว่าเหมือนสู้กันทั้งสุดท้ายคะคะเราเกิดการคุยแล้วก็ตกลงกันแล้วว่าโอเคเราลองมาปรับกันอีกรอบหนึ่งถ้ามันมันไม่ได้รอบเนี้ยคือมันมันไม่ได้แล้วเพราะเราปรับกันมาเยอะมากๆแล้วค่ะก็เลยตกลงว่า อันนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายนะที่เราจะลองปรับกันถ้าไม่ได้ก็มันก็คือเราเข้ากันไม่ได้จริงๆคือาพยายามที่สุดเท่าที่เราจะได้ใช่ค่ะวันที่คุยกันที่อเราโอเคหมเขาคิดว่าเขาพร้อมเหมือนกันไหมเขาคิดตรงกับเราหรือเปล่าวันนั้นพร้อมเหมือนกันค่ะแต่หนูไม่รู้ว่าวันที่แยกกันไปสภาพจิตใจเขาเป็นยังไงเพราะว่าตัวหนูเองก็ไม่ไหวเหมือนกันแต่เราก็ได้เราก็ได้มีการแบบถามเพื่อนเขาว่าเออแบบ พี่ช่วยแบบฝากดูหน่อยว่าเป็นยังไงเพราะเรารู้ว่าเขาเป็นคนที่พี่หน่อเขาจะแบบค่อนข้างเก็บซึ่งก็คือเหมือนเราอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกเรารู้ว่าเขาคงไม่ไหวแหละเพราะขนาดเราอะเรารู้สึกว่าเราแบบพยายามจะเข้มแข็งเรายังไม่ไหวเลยทำไมไเรือ,องตงัดไฟตัดคอนโพรจริงจริงมันเป็นรูมันว่าเป้นเดียรายาฟาใช่นั่นคือเรื่องยาค่ะที่ที่จะจบความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งทำไมถึงเลือกเลือกจบเดียวจะไม่ท่วือสักหน่อย เพราะว่ามันเกิดการสู้กันมาเยอะแล้วแล้วหนูรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราพยายามสู้กันและกันมันมันทำร้ายทั้งทำร้ายกันทั้งคู่แล้วมันทําให้เราเหมือนเราแบบเขาก็เจ็บหนูก็เจ็บอะค่ะมันเลยรู้สึกว่าหนูไม่อยากรอวันที่เราทั้งสองคนต้องเจ็บจนแบบจะตายแล้วแบบอยู่ว่าเราจะเกลียดกันไปเลยเนี่ยค่ะคุองจัดตกกันด้วยดีไหมครับยังได้ันได้อยู่ไหมหรือว่าพูยกันได้ค่ะแล้วเราตัดที่ตัดสินใจแล้วค่ะมีโอกาสได้เจอหรือไม่คือเรื่ง่ะ ไม่มีเลยค่ะเพราะว่ามันคือหนูอยากทักไปถามเขาว่าเขาเป็นไงบ้างแต่ด้วยความที่ว่าพอเราเลิกกันด้วยที่เรายังรักกันมากๆการที่เราจะทักไปมันค่อนข้างยากสําหรับหนูมากๆแล้วก็หนูคิดว่าก็คงยากสําหรับเขาเหมือนกันถ้าเราจะแบบมาคุยกันโดยที่เรายังรักกันแต่ว่าเราต้องเราต้องเลิกกันนะคะใช่ค่ะแล้ววันนี้ เรียกว่าดีขึ้นกว่ากว่าเดือนที่แล้วค่ะเาเดือนที่แล้วค่อนข้างแย่ไม่ไม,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 ไม่ไม่รอ้อนแม้แล้วเนาะก็ยังมีบ้างค่ะเขาขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่วัาดอะไรอ่างเงี้ยอะไรว่าเราก็คือต้องต่อกไรตรงใจใช่ค่ะสิ่งที่อยากจะออกมาพูดในตอนนี้คือความหรือเกิดอะไรเออคืออย่างแรกหนูรู้สึกว่าหนูก็อยากแฟร์กับทุกคนเหมือนกันที่ทุกคนสงสัยว่าเอ๊ะ ตกลงเราได้เลิกกันไหมเพราะว่าตอนที่เราตอนเราลกกันเราก็ประกาศให้ทุกคนรู้พอเราเลิกกันหนูก็อยากจะแฟนทุกคนเหมือนกันว่าโอเคเราเลิกกันแล้วนะแต่แค่ก่อนหน้าที่ไม่ออกมาต้องแบบขอโทษทุกคนด้วยจริงเพราะว่าไม่สามารถแฮนด์เดิลตัวเองได้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะออกมาบอกว่าโอเคตอนนี้เราแบบโอเคเราจบความสัมพันธ์กันแล้วแล้วก็อยากจะให้เรื่องนี้มันจบเพราะว่ามันเริ่มมีการแบบโจมตีแต่ละฝ่ายหนูรู้สึกว่ามันหนูไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าหนูรู้สึกว่า การเลิกกันมันไม่ได้มีใครเิด่ยไม่มีอะยมนี่าะันไม่มีคือที่สามอะไรพวกแบบ่ค่ะหรือพวกคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ค่ะโอ้ลังทางสองคนก็ปรับกันจะแย่แล้วมีมือที่สามด้วยยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยเอาตัวไม่รอดเลยแม่ค่ะที่บไปความเหงาอนนี้มันมอาดีคือที่ผ่านมาหนูรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะถ้าถ้าตอนนี้หนูนึกย้อนไปหนูก็ไม่เสียใจที่ได้คบกับเขาเรารู้สึกว่าจบจบไปเลยท่มันร้น ไวไปไหมหนูว่าก็ไม่ไม่ไม่ได้ไวไปค่ะใช่แล้วก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูได้ทําเต็มที่ในแบบในฐานะคนคนหนึ่งที่รักอีกคนหนึ่งแล้วในความสําคัญม,มันมันจะมีโอกาสที่แบบว่าขาดประสบกาแล้วเรียนรู้อะไรกันสักอย่างหนึ่งแล้วมีโอกาสรีเทิร์นเราต้องอะไรกันมัน จริงๆหนูว่ามันเป็นถ้าถ้าโอกาสจะกลับมารีคืนหนูว่าให้มันเป็นเรื่องของอนาคตเพราะว่าแค่ตอนนี้เหมือนเวลาทามมิ่งที่เราเจอกันมันยังมันยังไม่ใช่แต่ถ้าในอนาคตแบบ5ปีหรือ10ปีถ้ากลับมาแล้วเราเรามาเจอกันในทามมิ่งที่ใช่มันก็อาจจะใช่แล้วสตาร์สตาร์ที่เราแค่ว่ามัาเป็นเรื่องของอะไรความสิทธิ์แความติดเลย<ว>คือจริงๆเขาพี่น้องเขาไม่ได้เป็นคนติดใช่ ใช่เขาไม่เขาไม่ได้เป็นคนติสค่ะแต่ว่าถ้าหมายถึงว่ามันอาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆในนิสัยของเราที่เขาอาจจะรับไม่ได้หรือว่าเราอาจจะรับเขาไม่ได้เหมือนกันคือมันเป็นเรื่องปกติมากของความสัมพันธ์เนี่ยค่ะมันก็เป็นแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆยิบย่อยมาเรื่อยๆค่ะมันเป็นปัญหาสะสมจริงๆใช้คําว่าสะสมไหมหรือก็มันก็ไม่เชิงสะสมเพราะว่ามันเหมือนคนเรามัน เปลี่ยนทุกวันนะคะคือเหมือนแบบวันนี้เราเป็นอย่างนี้พรุ่งนี้เราเป็นอีกแบบหนึ่งเงี้ยค่ะ <_ L un> มันก็เลยเหมือนค่อยๆปรับก,กันมาเรื่อยๆแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะสุดทางแล้วมันเหมือนกับคือหนูหนูเปรียบเทียบว่าหนูนเ,ปนเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งลวพี่หน็อกเขาเป็นจิ๊กซอว์อีกชิ้นหนึ่งแต่ว่าเราไม่ใช่จิ๊กซอว์ที่แมทก,กันได้ตอนนี้ถ้าเราจะแมทก,กันได้คือหนูต้องหักชิ้นส่วนของหนูหรือเขาต้องหักชิ้นส่วนของเขาซึ่งหนูรู้สึกว่ามันก็จะเจ็บปวด หรือว่าช่องว่า,รางระหว่างวัยไม่ไม่ขนาดนะคะเพราะว่าจากที่แบบคบกันมาเนี่ยเราก็เล่นเกมด้วยกันแราปรึกษางานกันได้คือหนูค่อนข้างเป <eter> ็นคนที่จะหนูร <tamanho S 1> ู้สึกว่าหนูโตกว่าอายุแล้วตัวเขาก็สามารถมาเล่นเกมกับหนูได้เลยรู้สึกว่า <teria> ช่องว่างอายุไม่ไม่ได้เป็นผลคนค่อนข้างตกใจนะครับเพื่อนสนิทหรือว่าคนใกล้ชิดเราก็เพื่อนสนิทตกใจค่ะเพราะจริงๆเวลาที่หนูมีปัญหากับพี่หน่องหรือว่าตัวพี่หน่องมีปัญหากับหนูจะมีคนน้อยมากที่รู้เพราะว่า อย่างอย่างถ้าเป็นตัวหนูถ้าหนูมีปัญหาที่หนงจะจะปรึกษาผู้จัดก,การ uh huh. ส่วนใหญ่เพราะว่าถ้าเกิดสมมติหนูเพื่อหนูเป็นอะไรไปหนูไม่สามารถไปทํางานได้ mm hmm. เขาควรจะเป็นคนแรกที่ต้องรับรู้ว่าโอเคมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะหนูแบบเกิดอย่างนี้ขึ้นไปทํางานอาจจะแบบถ้าประสิทธิภาพไม่ได้เต็มร้อยอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องนี้ก็อยากให้เขาแบบทราบไว้ก่อน mm hmm. อะไรนะคะระยะเวลา่าจะ น่าประมาณสองสองปีเกือบสองปีไม่ได้เสียดายเลยไม่เสียดายเลยค่ะจริงหนูแบบหนูดีใจได้ซ้ำที่หนูได้พบกับเขาช่วงทกเวลาที่เราเคยอยู่กับทำงานแบบไปที้คร่งานไม่กระพบเลยค่ะคือหนูสามารถไปทํางานคือหนูส้หนูแบบสามารถสวิตชสวิชพาร์ทงานแล้วก็ไปทํางานแต่พอเลิกงานคือรถเมื่อไร่ก็คือก็คือแย่เลยใช่ใช่ ไปถึงอะไรนะคะกับกับใครนะคะอนนี้ก็ลเต้กับลาเตหนูไปอุ้ยหนูไปเที่ยวทะเลกับพัสเตอร์ซึ่งพัสเตอร์ไม่น่าจะเป็นคนรักหนูได้อะไรนะคะพัสเตอร์อพัสอระไปกับคนเก่าอุ้ยไม่ได้ไปจัดจ้อค่ะทริปนั้นหนูไปเนี่ยไปกับผู้จัดการค่ะแล้วก็ไปกับพัสเตอร์ซึ่งเป็นเพื่อนบอลนะคะออ๋ที่ไปเตะบอลอ๋อ อ๋อโอ้โหมีหลายเรื่องด้วยโอเคได้ค่ะโอเคเอโอเคแล้วต่อไปเทสทะเลก็คือไปกับพลาสเตอร์นะคะซึ่งพลาสเตอร์เป็นเป็นเพื่อนหนูแล้วก็อย่างนึงที่คนรู้คือพลาสเตอร์เป็นญาติหนูค่ะก็เป็นคนที่ข้างตัวที่หนูสนิทแล้วก็เป็นคนที่ชอบเวลามีเรื่องอะไรหนุ่มคปรึกษาได้ดีค่ะแล้วก็ด่าได้ตรงมากเลยค่อนข้างคลิกกันมากค่ะมาเทสต่อไปนะคะเทสเตยบอล ก็คือหนูจริงๆหนูอะอยู่ทีมมันเดนไนมานานแล้วค่ะตั้งแต่ก่อนก่อนที่จะคบกับพี่น้องซึ่งพอเราพอเราคบกับพี่น้องเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราให้เกียรติเขาด้วยกันที่เราไม่ไปเตะบอลเพราะว่าเรารู้สึกว่าผู้ชายมันเยอะเนาะอือเราก็เลยไม่ไปแต่พอเราเลิกเราก็รู้สึกว่าเราต้องหากิจกรรมที่ทําให้เราเหมือนดีขึ้นนะคะซึ่งสำหรับหนูคือการออกกำลังกายการใช้แรงเราจะได้ไม่ต้องคิดอะไรแล้วก็กลับไปเตะซึ่งเคสที่เขาคือหมายถึงว่ากลับไปเจอแฟนเก่าใช่ไหมคะคือพี่บีฟะเพงกับพี่บีคือหนนนูไไไมม่ด้ีอะะะรกัค หนูเป็นคนที่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ซึ่งมันอาจจะประหลาดสําหรับคนหลายคนแต่สำหรับหนูหนูหนหนว่าหนูรู้สึกว่าแฟนเก่าก็คือคนคนหนึ่งที่รู้จักเราดีในช่วงเวลาหนึ่งของเราเขาสามารถเป็นที่ปรึกษาเราได้ค่ะซึ่งระหว่างหนูพี่มิ๊กไม่มีอะไรมนถ่าเราเป็นคนเก่าอะไรแบบนเก่าอี้ไม่น่าจะไปแบบนั้นได้ค่ะเพราะว่าเขาแบบหนูหนูหนูนับถือเขาเป็นพี่ค่ะตอนเราได้คุยกับเขาไหมจ๊ะพี่บิ๊กเหรอคะหรือพี่น็อต ก็มีคุยค่ะมีคุยก็บอกเขาว่าเออกลับมาเตะบอลเขาถามว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมก็ได้เหมือนได้เคลียร์ได้เคลียร์ใจเรื่องต่างๆมากขึ้นค่ะในอนาคตเขาพี่น้องเพี่ลาวันจะได้กลับมาเป็นเพื่อนกันใช่ไหมใช่ค่ะแล้วหนูจะยินดีมากถ้าแบบเราเป็นอย่างนั้นได้แต่ว่าแค่ตอนนี้มันเหมือนสภาพจิตใจทั้งคู่เราจะยังไม่ไหวกันแต่แใ่วันนี้เนี่ยเราก็แบบที่จริงๆไม่มีทางใช่ค่ะไม่มีทางเดิมแมโอ๊ยไม่มีทางเลยค่ะพี่น้องขอาวเรียนรู้ความสำคัญขอบได้ ให้มุมมองอะไรนะครับแล้วก็มุมมองประสบการณ์อะไรประกับ,กบ,กบด้ยโอ้ยหนูอะก็เยอะแต่ถ้าให้ลิสต์เป็นข้อหนูว่าน่าจะยากแต่ว่าหนูพูดโดยรวมคือหนูหนูขอบคุณที่แบบที่ครั้งหนึ่งเราได้เรียนรู้กันมากกว่าหนูดีใจที่ครั้งหนึ่งได้พบกับพี่หน้องตอนเียมอะไตอนเยี่ยมเราตอนเยี่ยมเราสุดราชา ยังรักในฐานะพี่คนหนึ่งคะ่ะคือหลกคือพอเราเคยพบกันแล้วถ้าเกิดสมมติหนูเลิกแต่ตอนนี้หนูเลิกเขาไปแล้วเวลาเขามีงานอะไรหรือเขาได้อะไรหนูก็จะยินดีกับเขามากถ้าเขาเสียใจหนูก็คงจะแบบหนูคงจะรู้สึกว่าเออเป็นห่วงเขาแหละถ้าพี่หนอนเฮิร์อ,อย,ออยู่บอกอะ้ตอนนี้จะให้กำลังใจหนูก็อาจจะ <c oughs> แค่หนูรู้สึกว่าหนูไม่หนูไม่กล้าที่จะเอาตัวเองเป็นแบบเป็นคนที่ให้กําลังใจเขาเพราะว่าเรื่องที่เขาเฮิร์ตมันคือมันคือเรื่องของเราอะไรเงี้ยค่ะหนูเลยรู้สึกว่าก็ อยากฝากเพื่อนๆเขาหรือว่าแบบทางแบบคุณแม่หรือว่าเฮบอยที่พันน้องใหม่แล้วก็อีมากกว่าว่าแบบให้ดูแลเขาค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้คิดจะมีสิทธิ์ไปทําอย่างนั้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเราเหมือนกันแล้ววิตีุก่อนได้ไกมบุหมายถึงว่าแบบเราใช้กลับไปใช้ชีวิตได้ปกติอที่กเากองเ่เราหนูว่าก็ถือว่าหนูหนุนก่อนได้แค่มันจะแบบ ออนออฟนิดนึงแบบบางวันอาจจะแบบมีความรู้สึกแบบอุ้ยหรือว่าบางวันอาจจะแบบดีเลยแต่ก็ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตแบบวันต่อวันนะคะนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำไมเมื่อวานหนูให้ผู้จัดการหนู่รอนจดหมายทุกพี่ทุกคนตอนสามทุ่มขอโทษค่ะโอ้โหยากเลยอ่ะจะไปต่อเลยไหมคะหรือว่ารับใจแบบนี้ต่อก็เออมันก็มันก็ตอบยากเพราะหนูรู้สึกว่า หนูไม่ได้ปิดแล้วก็ไม่ได้เปิดแต่ถ้าใครจะเข้ามาก็ตอนนี้หนูแบบค่อนข้างมีแบบกำแพงจุ๊งก็เป็นกําแพงแต่ว่าเป็นกําแพงที่แบบหนูตอนนี้หนูเป็นความแบบรักตัวเองค่อนข้างสูงอาจจะต้องแบบถ้าจะเข้ามาก็ต้องสู้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าได้กำลังใจอะไรจากครั้งนี้นคะใครก็ได้เพือได้กำลังใจก็หลักๆก,ก,ก,ก็เพื่อนๆแหละค่ะแต่หลักสุดๆก็ต้จะเป็นผู้จัดการเพราะว่าเพราะว่าวันที่หนูเริ่มหนูก็แบบต้องการ ไปเดี๋ยวนี้เลยจากกรุงเทพไปทะเลอะ่ะเขาก็ต้องเขาก็เลยต้องไปด้วยอันนั้นอันนั้นหลังค่ะคะือหนูมีไปทริปก่อนนันนี้แต่ว่าที่หนูไม่ได้โพสอะไรเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเวลาที่หนูเศร้าหนูไม่ชอบให้คนอื่นมาเห็นหนูเศร้าอะไรเงี้งยคนะ่ะเพราะหนูรู้สึกว่าทุกคนคงมีเรื่องหนักใจของตัวเองแล้วก็เราเราก็ไม่อยากจะเอาเรื่องของเราอะไปใส่ energy ลงไปให้ใครอนะไรเงี <c oughs> <ๆ>้ยก็เลยไม่ <c oughs> ค่อยได้โพลเรื่องเศร้าเ้ย่าตัวนี้จะเข้ามา สเปค,เคะอะไรเงี้ยคะอ๋อไม่ไม่มีแล้วคะ่ะถึงว่าปีนี้หนูจะยีิบเจ็ดแล้วหนูรู้สึกว่าเข้ามาได้หมดเลย <laughs> <laughs> แค่แบบลองดูแล้วคือแบบถ <laughs> ึงว่าโอเพนแบบโอเพนพออะไรเงี้ยค่ะ